ความมีทางของท่านด้วยครับครับก็มีเข้ามาถ่ายคลิปอีกเช่นเคยทำอีกแล้วครับครับ เอ่อทีนี้ก็มา ถ่ายคลิปสถานที่รอบนี้ไป เชียงรายกันนะครับ เชียงรายรอบนี้ก็คือ ว่าเขาหาทางออกนะคนกับเขาหาทางออกก่อนไปนะ ก็ ทางออกเอง นะครับแล้วผมหาทางออกเองนะกัน นะครับ ผมหาทางออกเองนะครับคนผมก็อายุหายทัน นะส่วนผมไม่เห็นคนคนหาทางออก นะ คนก็ให้ผมได้แพ็คของไทยผมด้วยนะเรา เข้ากันเลยดีกว่านะครับ คน ก็ เอาคนนี้ทำเรียบร้อยแล้วนะ ที่ค้างวานก่อนนะ ก็ มาเราออกเดินทางกันต่อกันเลย ถ้าไม่เอาข้าวอ้อมเขาไปนะทางโน้นนะที่เราใครเราใครทาง เราใครทางแบบนู้นเลยนะ แอบ แอบเขาว่าคนโอ้ อันนี้ นะครับคนเยอะมาก ก็ก็มีก็คือว่า ไปเยอะมาก แล้วคน ไปเยอะมากเนี่ย ถ้าไม่คิดว่าจะอร่อยนะเพราะว่า ผมก็ ตั้งใจเอาทัน คนนะคนละคนก็ไม่เอาใครแล้ว <laughs> ไม่เอาแถวแถวนี้นะ ไป ที่ใหม่นะคนไปที่ใหม่แล้ว <laughs> ไปให้เรื่อยให้เรื่อย ขออาหารที่พักอันสบายใจครับ มา ทานแล้วหมดนะแค่ไหน นะครับ คน ทานหมดแค่ไหนแค่ต้นคุ้มนะ ต้นคุ้มมาในทางไทย เชียงราย ไม่เข้าเมืองหรอกไปเข้าถึงอำเภอเมืองเนี่ย เราคน ไม่เข้าอำเภอเมือง ก็ถึงอำเภอเมืองแต่ แต่ให้เข้าในตัวเมืองเนี่ย ผมว่าอารมณ์สนุกเนี่ย เราอยากถึงอำเภอเชียงรายแล้วก็แล้วก็ย้อนดูกัน นะ นะ ว่าคราวนี้ผมไม่เห็นผมก็ ไม่รู้ไม่รู้ งงมาก ไปทางไหนครับไม่เขาบอกนะ ไปทางไหนไปทางนั้นเลย ค่อยๆไปทางเรื่อยๆ นะครับ ไม่เอายาวอีกไกลนะครับคน เอา ง่ายแค่สามร้อยเมตรนะครับเนี่ยอืม ใช้แค่ร้อยโลเอง แล้วคนใช้แค่ หกอะหกที่หักมาหกหักที่เลยอะหกหกที่มา ที่เขามันงูอะมันงูชอบหกคลิปไม่อยู่คลิปเนี้ย นะว่าผมตอนตัดไปถึงหกคลิปอะเนี่ย หกคลิปมันค่อนข้างเขาอะหกคลิปอะปาให้ไปทานความที่ห้อมเขาดีกว่า เอาอีกแล้วครับเข้าเขาอีกแล้ว ไม่มาถึงเขาอะ ก็งานออกนะงานออกเขาเนี่ยแล้วก็เข้าไปเส้นทางหนุนไหลแล้วก็ไปเรื่อยนะ ไปเรื่อยยังเองนะคน คลิปวันนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยอะไรยากมายนะ ก็คลิปที่ที่ว่าหัวมากเลยนะเป็นป่าไว้รถไม่อะไรเลยไม่อะไรเลยแค่อย่างเดียว แล้วคน ป่านี้ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ เห็น เห็น เห็นคลิป ก็ขนาดไป นี่นะครับ แล้วก็ ให้ทางเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะรอบนี้เราก็ว่า คนนั้นหามองนะคนหาไม่หามองนะไม่ไปอะไรอ่ะ แล้วคนนั้นหามองก่อน นะครับคน เข้าป่าให้เยอะนะคนว่างานเช้าว่ายังก็ค่อยยุ่งกัน เข้าป่าแล้วคนนี้ เข้าป่าแล้ว ไม่พื้นที่อย่างไกลครับพื้นที่อย่างไกลมาก ทั้งเงาเหนือนะ ทั้งเหนือของเงาเหนือแล้ว อีสานก็ผ่านไปแล้วนะคนอีสานก็ผ่านแผ่ ผ่านตั้งแต่จังหวัดเลยมัน ก็ผ่านอีสานมา ก็ แน่นอนนะ น่าเหลือไหม เหลือแล้วเพราะว่า อ่าไม่ได้ที่ไหน สุดกับกับไกลว่าสุดแล้วนะนี่แล้วนะ คือว่าค่อยใช้ทำไม่ได้เดี๋ยว ปีหน้าเราค่อยเรียนต่อนะ ปีหน้าเราใช้เวียดนามนะ แล้วก็ครั้งต่อไปก็ไปเรียนที่ เอหกนะ คนก็ ก็ใหญ่แล้วนะคน แล้วก็นางแผน แล้วทำนะ คลิปบ่อยๆเนี่ย หาซื้ออะไรพวกนี้ต้องรอนะ ว่าต้องใช้ยาร้อยหนึ่งนะเพราะว่าท่อน ต้องใช้เรื่องน้ำก่อนนะ ต้องหามาเงินเงินสี่เงินห้าอย่างเงี้ย ก็ไม่ยาวเนี่ย ว่ายังสี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ยังสี่ก็ประมาณวัน ที่ห้าหกนั่นไม่รู้เหมือนกัน ครับผลหน้าอะไรของการ ไม่ว่านะ อาการผมก็ขอหักในหอที่ เอา ที่แล้วพอเย่าคนนี้ทำแล้ว แพ้ถึงแล้ว แพ้ถึงเชียงรายแล้วยังมีเขาถ่ายยาวอ่ะ ที่ไม่ถามว่าถ่ายยาวอ่ะแล้วก็ เราไม่ฟรีก็คือว่า ว่า ถ่ายความหน้าถ่ายยาวเลยแล้วก็ ไปถึงทางหนองไก่แล้วก็มาถ่ายคลิปอีกหนึ่ง ว่าค่อน ที่นั่นค่อนแบบว่าที่แปดไปที่เก้ามันค่อนถึงแบบว่า รอบเนี้ย ที่แปดกับที่เก้าที่สิบเนี่ย มันค่อน ยาวไว้ถึงหนึ่ง หนึ่งร้อยนะ ว่าที่มันค่อนยาวไปถึงร้อย ไม่รู้ถึงเปล่าแต่ แต่ผมทำเพื่อยังถึงร้อย แล้วผมยังถึง หนึ่งร้อยนะถ่ายสามคลิปนี้ ผมก็ไม่ได้ถ่ายมากนะถึงเปล่า แค่แค่แค่เอาไปอย่างเงี้ย เอาเพียคลิปต่อคลิปมา บางทีข้างดาวบางทีข้างอะไรมากนะ ถ้าอากาศไหนอากาศเลยมันนะ แล้วเราคลิปตรงนี้เราคลิปไม่ได้ข้างดาวก็ได้ เราคลิปไม่ได้ข้างดาวเดี๋ยว ไปถึงข้าวทีแล้วก็ ไปถึง แต่ที่สามสิบก็ ตัดเนี้ยตัดนี้ก็ไปถึง สิบเอ็ดเนี้ยที่ออกทางหนองไก่เนี้ย มันเข้าไปแล้ว บางทีช้าอะไรไม่รู้กัน แล้วผมผ่านการมาด้วย ไปให้คุ้มนะรอบเนี้ย แต่เขาอยากให้หาประเทศนะให้คุ้มนะให้หาประเทศมันน้อยอ่ะ ถ้าเวียดนามมันแค่สิบวันเอง แล้วคนงานแป๊บเดียวเอง แป๊บเดียวก็ถึงแล้วว่า มันแค่ออกทำลูกค้าแค่นี้ ก็ถึงแล้วแค่นั้นเอง มันแค่ เจ็ดวันไม่ซ้ำ แล้วคน ก็ว่า อันนั้นอันนั้นอะไรอยู่อีกหนึ่ง แต่เนี้ย มันช้าว่าไทยสามสิบจังหวัด เดี๋ยวเวลา วันที่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามเนี่ยผมก็มาคุย มาคุย คุยแล้วทีนี้ก็ เขียนรหัสสามสิบจังหวัดตายทิ้งเท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วคนว่าผมก็ไม่ค่อยรับไปแล้วบางทีมันถึงเท่าไหร่ก็ไม่ได้ใช้ทางใช้ทางเรื่อยๆครับเอาคนอย่างเดียวเลยครับคน คนอย่างเดียวว่าคนว่าครั้งที่แล้ว ไม่ทานคนอะไรอย่างเองไปผมแล้วเนี่ย ทางนู้นทางนู้น ทางนี้ทางนี้เขียวว่าทางนี้เขียวว่าทางคนอย่างเดียว นะครับคนอย่างเดียวเลย นะครับทุกคน รอบนี้ก็ งานนิดหน่อยนิดนึง นะทุกคนแล้วก็เข้า ตัวเมืองเชียงรายแหละ เมืองถึงแล้ว นะทุกคน ก็ถึงนั่นเห็นก็หกสิบเลย แล้วคนแล้วก็ไม่ค่อยมีระยะไปแค่เด็ก เนี่ยทีพอ ครับทุกคนอ่านนะ ไม่อ่านทำเดียวเองแต่ที่มันน่าขาดดาวเลย ตอนนี้ที่มันน้อยครับที่มันเล็กน้อยมากว่า คลิปนั้นไม่ใครเห็น น้อยถ้าขาดแล้วก็ขาดในนั้นนี่ ว่าใครผ่านอยู่อะ นั้นมันใหญ่น้ำเลยคงไม่เห็นท่านผ่าน ไม่เห็นทางหนนท่านละมันดาวอะไรเห็นไม่ ถึงป่าไทยเขา ไม่ออกถึงเชียงใหม่ก็ไม่ถึงว่าถึงผาไทยเขา ถึงป่าไทยเขาอย่างเดียวนะ ถ้าถึงตัวเมืองนั่นก็ ไม่เห็นป่าไทยเขาอะ ถ้าถึงตัวเมืองนั่นก็เห็นป่ามั้งคน มีป่าแล้วเห็นไหม เชียงรายหก อะไร เชียงรายหกนะคนมาเราขอขัดไปก่อนครับวันนี้เราก็ ไม่ถึงตัวเมืองนะ ตัวเมืองข้างไทยทางนู้นนะถ้าใครตัวเมืองข้างไทยทางนู้นเลย ผมไม่เข้าไงทุกคน ที่มาไปทางนู้นนะนะ ไปทางนู้นทางเพื่อไป เพื่อไปเชียงใหม่ฉันนะ เชียงใหม่ค่อนรักทางป่า ครับคน ก็เสร็จแล้วไปแล้วคนทีนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้น้อยๆเองแล้วคนนั่งให้ง่ายกว่า แล้วคน ครับ สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ